กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้มาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกแล้วค่ะ ก็จะมาให้แนวทางอีกเช่นเคยนะคะ แนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายมัดรวมสามนอยนะคะ พี่น้อง ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะคะ มาฟังคำเตือนสักนิดนึงนะคะ พี่น้อง ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะคะ พี่น้องให้เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขนะคะ พี่น้องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ สำหรับฮานอยวันนี้เดี๋ยวเราไปสรุปของเมื่อวานกันก่อนนะคะ พี่น้อง ของเมื่อวานผลที่ออกนะคะ พิเศษออกแปดเก้าหกนะคะบน แปดเก้าหกนะคะพี่น้องมาตัวนี้ค่ะมาตัวเด่นที่สาวออนให้นะคะแล้วก็ฟันวิ่งลูดถ้าใครวิ่งลูดก็มาเต็มๆนะคะพี่น้อง ส่วน ที่สาวออนให้นะคะแปดเก้าหกบนตัวที่สาวออนเจาะให้มานะคะพี่น้องมาตัวนี้ หกมาตัวกลับค่ะพี่น้องถือว่ามานะคะสองตัวบนเนาะหกเก้านะคะออกตัวกลับนะคะพี่น้องแล้วก็มาตัวเด่นที่สาวออนให้มาหมดเลยนะคะสามตัวก็มาแปดด้วยตัวนี้ถือว่าเข้านะคะยินดีกับพี่ๆนะคะที่มีโชคมีลาภเนาะนำไปเป็นแนวทางในการเ, เสี่ยงโชคเนาะส่วนหกเจ็ดนะคะพี่น้องตัวที่สาวออนเด่นให้นะคะเด่นหกแล้วก็วิ่งลูดหกมาดีมาทั้งล่างทั้งบนนะคะพี่น้องนี่ค่ะตัวเจาะ หกเจ็ดค่ะพี่น้องเต็มเต็ม มานะคะพี่น้องน้อยพิเศษมาล่างมาบนมาตัวเจาะนะคะพี่น้อง ส่วน น้อยปกติออกแปด สามตัวนะคะพี่น้องเดี๋ยวสรุปสามตัวสามตัวที่สาวโอนให้ไปพี่น้องพลาดนิดเดียวออกแปดเก้าหกดู หนูให้ไป แต่ละตัว หลุดสามตัว ส่วนน้อยปกติออกแปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดสองก็มาแค่ตัวเด่นนะคะพี่น้องเจ็ดสองของเราก็ไม่มีเนาะหลุดไปนะคะ สามตัวก็หลุดค่ะแล้วก็หกเจ็ดพี่น้องมาตัวเดียวกันนะคะตัวนี้มาหน่อยปกติเข้าอีกแล้วค่ะเจาะให้ค่ะพี่น้อง ถ้าใครวิ่งลูดนี่ได้มาสองหน่วยเลยนะคะพี่น้อง ส่วน วี ไอ พี สองเก้าสี่ สองเก้าสี่ของสาวออนก็หลุดนะคะพี่น้องหลุดค่ะ ศูนย์สอง ศูนย์สองก็ไม่มีหลุดนะคะสรุป หน่อยโค้งสุดท้ายนะคะมาพิเศษแล้วก็ปกติค่ะพี่น้องเข้าสองดอกนะคะหกเจ็ดเจ็ดหก ค่ะสำหรับแนวทางวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเรามาดู แนวทางของวัน ที่สิบเก้ากันต่อเลยค่ะพี่น้อง แนวทางตัวที่สาวออนจะให้นะคะ สาวออนชอบนะคะ โค้งสุดท้ายชอบสองกับหนึ่งนะคะ ฟันนะคะ ฟันสองนะคะพี่น้อง ตัวเจาะก็จะเป็น เจาะสองหนึ่งนะคะพี่น้อง สองหก สองเก้า แล้วก็สองสี่นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้เด้อพี่น้อง เอาไว้ไปเป็นเพื่อแนวทางนะคะ สิบ หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งเก้าค่ะ ตัวสุดท้ายหนึ่งสี่ค่ะ ตัวที่สาวออนจะเจาะให้นะคะ ตัวนี้เลยค่ะสองหนึ่ง แล้วก็สอง หกค่ะ หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งเก้านะคะ พี่น้องถ้าใครชอบก็ตามเด้อไม่ชอบก็ผ่าน สามตัวก็เป็น เอ่อ สองหนึ่ง เจ็ดนะคะ แล้วก็หนึ่งสองหก แล้วก็ หนึ่งสองหนึ่งนะคะ ตัวที่สาวโอนชอบเป็นตัวนี้ค่ะพี่น้อง ถ้าใครชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะพี่น้อง สำหรับแนวทาง โค้งสุดท้ายสาวออนก็มีเพียงเท่านี้นะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามนะคะ พี่น้องทุกๆกำลังใจเนาะที่มอบให้กับสาวออนสำหรับวันนี้สาวออนก็ขอลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีค่ะ